สำหรับใครที่อยากจะชมรายการคุณนายจากตลาดย้อนหลัง และไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะครับ ติดตามได้ทาง YouTube ทางช่อง IAIMTV HD และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมต้องกด Subscribe ด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างเลยครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของพวกเรา ตอนที่เราลงคลิปกันใหม่ๆครับ ผมฝากด้วยครับ
เมื่อกี้เราไปตลาดใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้พี่ติดค้างไว้ว่าเราไม่ซื้อผัก
ครับพี่นุ้ย อืม ใช่
เราจะมาเก็บผักที่ตลาดหลังบ้านถูกไหม
ครับ
เรามาถึงแล้วค่ะ แปลงผักหลังบ้าน
ถึงแล้ว อ๋อ คือตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ คนสมุยเนี่ยค่ะ เราอยู่ไกลใช่ไหมคะ อยู่เกาะเราก็นิยมปลูกผักทานเอง
ครับ อ
เพราะตืลาดมันไม่มีใกล้ๆ
ม
คนสมัยโบราณเราก็จะนิยมปลูกผักไว้หลังบ้าน อยากกินอะไรเราก็มาเก็บเอา
อืม ตอนนี้เราได้วัตถุดิบเกี่ยวกับผักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำเมนูพิเศษกัน เมนูอะไรนะครับพี่นุ้ย
ข้าวมันมะพร้าวหมูโคแกงเลียงค่ะ
อ่า โอเค ถ้างั้นไปเข้าครัวเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เอาแล้วครับ มาถึงช่วงที่เราเข้าครัวทำเมนูพิเศษกันแล้ววันนี้นะครับ วัตถุดิบของเราวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่นุ้ย
หลักๆก็คือมีผักถูกไหมคะ
ครับผม
แล้วก็มีปลาย่าง
ปลาย่างนะครับ
กะปิ
ครับ
เกลือ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยมีแค่นี้ค่ะ
อ่าแค่นี้เลยง่ายๆนะฮะ
แค่นี้เลยค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกครับ
ขั้นตอนแรกใส่กะปิค่ะ
ใส่กะปินะครับ
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ
เราก็จะใส่ปลาย่าง
ตอนนี้คือเรากำลังทำน้ำแกงเลียงกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ระหว่างที่พี่ใส่ปลาน้องน้องเขตเด็ดเด็ดผักตำลึงกับผักลำเค็งให้ให้พี่ได้เลยค่ะ
ได้ครับนี่นะฮะ อ่า เด็ดลำเค็งนะครับ
น้ำก็เดือดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักนะคะ
ใส่ผักนะครับ
อันนี้ใบแมงลัก
อันนี้ ใบแมงลักนะครับ
แล้วก็ใส่ลำเค็ง
นี่
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนเดือดแล้วก็ยกลงได้เลย
เมื่อกี้นะครับเราทำเอ่อแกงเลียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกหนึ่งเมนู
ใช่ค่ะ หมูโค
หมูโค อ่ะเดี๋ยวเราทำหมูโคกันต่อครับ
ง่ายมากเมนูนี้ก็มีแค่หมู
ครับ
เกลือ
ครับ
กระเทียม
ถ้างั้นเริ่มทำกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกทุบกระเทียมค่ะ
กระเทียมนี่
ค่ะ ขั้นตอนการทำหมูโคของเรานะคะ ก็คือตั้งน้ำให้เดือด ใส่หมูลงไปนะคะ
ครับ
พอใส่หมูเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เกลือปรุงรส ตั้งไว้เรื่อยๆจนน้ำงวด พอน้ำงวดเสร็จแล้วก็น้ำมันหมูมันจะค่อยๆออก
อืม
แล้วพอถึงขั้นตอนนั้นเราค่อยใส่กระเทียม แล้วก็เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆจนกระเทียมสุกแล้วก็ยกลง
อ๋อ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ เราหลังจากที่เราทิ้งไว้แป๊บ ตอนนี้หมูเริ่มแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วก็น้ำมันหมูเริ่มออกแล้ว
แห้งแล้วนะฮะ
ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะลกลงก็คือเราก็ใส่กระเทียม
ครับผม ใส่กระเทียมนะครับ อันนี้ก็ต้องทำจนกว่ากระเทียมจะสุกเลย
ใช่ค่ะ
อยากได้ข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งจานมาทานคู่กับหมูโค
เราต้องกินกับข้าวมัน
ต้องกินกับข้าวมัน อ้อลืมไปวันนี้เรามีข้าวมัน
ใช่ ใช่แล้ว
นะฮะ ตอนนี้นะครับเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับประทานเลยกับเมนูพิเศษชื่อว่าเมนู
ข้าวมันมะพร้าวหมูโคแกงเลียงค่ะ
ไปกันเลยครับ อืมแกงเลียงที่เราเห็นเนี่ยครับตรงนี้มันคือน้ำใส คือตรงภาคกลางเนี่ยเขาจะหนักไปทางเครื่องเทศซะเยอะแต่ที่นี่เราเน้นไปทางกะปิจะหวานน้ำผักครับแล้วแต่ยังมีคงคงความเอ่อของใต้อยู่คือนั่นคือกะปิ ยังมีกลิ่นอายของกะปิอยู่แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปขนาดใส่เกลือไปด้วยใส่น้ำตาลไปด้วยนะฮะและทานคู่กับหมูโคแล้วก็น้ำชุบแบบนี้มันคือ เมนูชั้นยอดอีกหนึ่งเมนูเลยถือว่าผ่านเลยครับผมเก่งมากเลย
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับผมโอ้โหวันนี้สุดยอดไปเลยครับ
เป็นไงบ้างคะน้องเขตมาอยู่สมุยสามสัปดาห์สนุกไหม
สามสัปดาห์ชุมชนที่นี่นะครับหรือชาวเกาะสมุยทุกคนน่ารักมากครับไปตลาดไหนได้การตอบรับที่ดีมากอาหารที่นี่ก็อร่อยที่เที่ยวที่เราไปแต่ละที่คือมีความสวยงามมากรอบเกาะแล้วก็บรรยากาศคือมีความสวยงามแล้วช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างไม่เยอะด้วยนะครับก็เลยยังคงความแบบว่าสวยงามอยู่ที่เกาะสมุยนี่คือดีมากๆครับอยากให้ทุกคนมาจริงๆครับแล้วช่วงนี้ครับพี่นุ้ยงานเป็นไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้งานที่โรงพยาบาลพี่ทำงานที่โรงพยาบาลเกาะสมุยนะคะคนไข้ก็น้อยลงนะคะแต่ว่าเรายังไว้วางใจไม่ได้ในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะก็ยังอยากให้ทุกคนใส่หน้ากาก
อืมครับ
ล้างมือบ่อยๆ
ครับ
เว้นระยะห่างการ์ดไม่ตกค่ะ
สุดท้ายนี้เราอยากให้พี่นุ้ยฝากคนที่อยากจะมาเที่ยวเกาะสมุยหน่อยครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นลูกสมุยนะคะเกิดและโตที่สมุยอยากเชิญชวนคนไทยทั่วทั้งประเทศไทยค่ะมาเที่ยวเกาะสมุยเกาะสมุยของเราเปิดแล้วค่ะตอนนี้น้ำทะเลใสหาดทรายขาวพร้อมยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
อืม อ่าโหสุดยอดไปเลยครับยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวสมุยกันเยอะๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงณัฐมนต์พรหมเกาะนะครับแพทย์ประจำแผนกอาชีวอนามัยโรงพยาบาลเกาะสมุยนะครับและภริยาปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับและวันนี้นะครับทางรายการนะครับก็มีกระเช้าน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นมอบให้ด้วยครับภายในกระเช้านะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับน้ำมันข้าวโพดน้ำมันทานตะวันและน้ำมันคาโนล่ามอบให้กับพี่นุ้ยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่ทรายรอเราอยู่นะครับพี่ทรายจะพาไปคาเฟ่ไหนตามพี่ทรายไปเลยครับคุณผู้ชมครับอาทิตย์นี้เรามีคำถามมาเหมือนเดิมนะครับคำถามนะครับฟังกันดีๆนะครับมีอยู่ว่าเมนูที่คุณนายทำในวันนี้มีเมนูอะไรบ้างเข้ามาตอบคำถามได้นะครับในเพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดีกันก่อนดีกว่าครับ ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีนะครับโอ้โหเก่งมากๆเลยครับอ่ะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดโรงแรมหลับดีเกาะสมุยเฉวงบีชนะครับสำหรับที่พักสวยๆให้พวกเราทีมงานได้พักผ่อนขอบคุณมากๆเลยครับและนี่นะครับก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับของโรงแรมหลับดีเกาะสมุยเฉวงบีชนะครับมีร้านอาหารให้บริการทั้งกลางวันและกลางคืนและอีกหนึ่งอย่างเลยครับชอบมากเลยมีกิจกรรมให้ทำทั้งทางน้ำและทางบกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนที่มาใช้บริการที่นี่นะครับมาสมุยครั้งนี้ประทับใจมากๆเลยครับสุดๆไปเลยครับ สำหรับใครนะครับที่พลาดชมรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับสามารถชมย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ทางช่อง IAIMTV HD และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปเดินตลาดหรือจ่ายตลาดหรือไปกินอะไรหรือเที่ยวที่ไหนต้องรอติดตามชมนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงสี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.